ครับสวัสดีครับทุกคนครับก็ วันนี้จะมาจับ ผึ้งมิ้มครับ ก็ รังนี้ครับผมเอามาเลี้ยง ไว้ ก็นานอยู่เหมือนกันนะครับ เพิ่งจะ ได้เวลามาเก็บครับ ก็ หัวน้ำหวานก็ถือว่าเต็มใช้ได้ครับ ผมไม่ได้ นับวันครับว่า ตอนนั้นวันที่เท่าไหร่ครับไม่ได้จำไว้ครับ ก็รังค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับแต่ว่า หัวน้ำหวานก็จะ ยาวๆหน่อยครับแต่ว่าก็จะ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ นี่ครับก็ตัวผึ้งมิ้มครับ พอโดนควันครับ ก็จะหด เป็นกลุ่มกันแน่นครับนี่ครับ ก็รังนี้ผม ดูตัวอ่อนนะครับก็ยัง ผมจะ ตัดเอาตัวอ่อนออกมาครับแล้วก็ ใส่ คอนใหม่ครับ แล้วก็จะทิ้งไว้ ตรงที่เดิมตรงนี้ครับ เพื่อจะได้มาเก็บอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับก็ตัวอ่อนก็ยังเยอะอยู่ครับแต่ว่า มี น่าจะ มีการแยกรังครับ สังเกตได้จาก ตัวอ่อนของ ดักแด้ตัวผู้ครับ ก็จะอยู่ด้านล่างครับล่างสุดครับ สำหรับในตัวผู้ครับ นี่ครับผมจะ เอาไม้อันใหม่ครับแล้วก็ใช้ เป็น สายรัดครับ รัดไว้ครับ ก็พูดง่ายๆครับก็จะเก็บเฉพาะหัวน้ำหวานอย่างเดียวครับ ตัวค่อนข้างเยอะครับน่าจะมีการแยกรังครับ น่าจะอีกไม่นานนะครับดู ไอตัวดักแด้ของไอตัวผู้ครับก็น่าจะ ใกล้ที่จะ ออกมาแล้วครับ นี่ครับก็จะ ใช้สาย รัดครับรัดไว้แบบนี้ครับ แล้วก็เอา ห้อยไว้ที่เดิมครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับว่าจะ ยังอยู่แล้วก็สร้างหัวน้ำหวาน ให้เราได้เก็บครั้งต่อไปหรือไม่ครับ เดี๋ยวก็จะได้รู้กันครับว่าจะ มีหัวน้ำหวานให้เราได้เก็บเป็น ครั้งที่2หรือเปล่าครับ นะครับก็ สวยงามครับก็ปิดตาทั้งหมดครับ นี่ครับก็ ตัว มิ้มครับก็จะเริ่ม ขึ้นไปเกาะที่ตัวอ่อนนะครับตอนนี้ครับ นะครับก็ตัวอ่อนก็ยังมีอยู่เยอะครับ ด้านล่างก็จะเป็น ไอ ตัวอ่อนตัวดักแด้ของไอตัวผู้ครับ ก็จะ น่าจะมีการขยาย แยกรังต่อไปครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ